สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ หมายแพของน้านะครับ อันนี้ครับ มา นี่ครับ เรือนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเตรียมลงเบ็ดรอน้านะครับ อุปกรณ์เบ็ดกำลังให้น้ากำลังเอามาครับ เราก็ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกนิดนึงครับ ปลาก็ขึ้นอยู่นะครับ วันนี้จะมีแต้มกันไหมครับ ก็ไปลองรับชมกันดูครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานกันไหมครับ นี่ครับ ปลาขึ้นอยู่นะครับ ก็เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ อยู่กันถึงสว่างเลยครับ วันนี้ ก็ไปลองติดตามรับชมกันดูครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับ มาครับ หนักบ่ครับ โอ้ ดูรอกครับ ดูรอก จับกระตองครับ โอ้ มาแล้ว ได้ยินเสียงกระดิ่ง นี่ครับ
เป็นหลายรอบแล้ว
เห็นป่ะครับ
ไม้ก็มาเกาะ
โอ้ ผมเกาะไม้ผมนะ ให้เข้ามาคักๆ กำลังสู้ครับกำลังสู้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับมาแล้วครับ
แล่นไปก็เบิดล็อก
ก็เบิดบ่ครับ นี่นี่ สู้แล้วครับ เตรียมกัน ไปอีกแล้ว มาครับมา
ก็เอาหางบิดไปซอกหัวทางเดียวเนี่ย
นะครับ
อันนี้นะ
โอ้บ่ยอมไงอ่ะ
มาลูกเลย
มาแล้วครับ เขาลอนบ่นะ ครับขึ้นแล้ว เขามาแล้วเขาแล้ว
ยังไม่ยอมอยู่
ไม่ยอมด้วย
ยังไม่ยอม
ไม่ยอมกันแล้วครับ ครับครับ ใกล้ละใกล้ละ น่าจะยอมละ นัก ปาดโธ่ นี่แหละ 15
ไม่อยู่
โอ้ย ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ 15 หรือ 20 ครับเนี่ย ร้อยปากอยู่ครับ แต้มสวยครับ โอ้โห นี่ครับ 15 หรือ 20 ครับ
เข้าเต็ม
เต็มปากครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้โห
ใจเย็น
เถอะ สถิติใหม่แล้วครับ สถิติใหม่แล้ว
ทำลายสถิติได้หรือไม่
เออ ทำลายแล้วนะ โอ้ ว่า
อ๋อ
ใจเย็น ใจเย็น
ดินแห้งเลยนี่ โอ้โห มันเหม็นเลย ขยับไปก่อน
มัดบ่ให้มันอันนั้นบ่ครับ มันรูดได้บ่ครับ
มันรวมพอ มันรวมพอ
อ๋อ 15 บวกครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ เอาเลยครับ โอ้ มัน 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 วันนี้ก็ เป็นที่สำเร็จครับแผลใหม่ไม้ใหม่ ขึ้นอีกตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยครับ สาย15บวกขึ้นครับ มา เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ถ่ายให้ผมนะครับ มันดีแล้วครับ
ดีแล้ว
โควิดอ่ะ ครับ งานครับ5บวกขึ้นครับ15บวกขึ้นครับนี่ครับ นี่นะครับ15บวก กดหยุดเลยก็ได้ครับรอถ่ายรูปผลงาน